เอิงเออเอิงเออชะเอิงเอิงเออชะเอิงเอย เอาเฮเฮหนีห่าวดอระบุญพี่ขอต้นทุนไปพัฒนาเฮ เอาเฮเฮ
ความรู้อันน้อยนิดจะสถิตเป็นปัญญา
เฮ เอาเฮเฮ
จะมาสอนภาษาไทย คำเป็นคำตายมีอยู่ว่า
เฮ เอาเฮเฮ
คำตายเป็นกบฏ แม่กกกกกดจงจำไว้หนา
เฮ เอาเฮเฮ
สระต้องเสียงสั้นกระจิ๊ดริด อย่าใช้ผิดจนชินชา
เฮ เอาเฮเฮ
ต่อไปเป็นคำเป็น มีจุดเด่นเป็นแม่กอกา
เฮ เอาเฮเฮสระต้องเป็นเสียงยาวนะจ๊ะ
อะโบ๊ะอะบะ อย่างนี้จ้า
เฮ เอาเฮเฮ
ขอทุกคนต้อง remember พี่มาเสนอให้จำไว้หนา
เฮ เอาเฮเฮวันนี้รายการหลักภาษาวันนี้รายการหลักภาษาต้องขอลาไปก่อนเอ่ยโฮงเอ่ยก่อนเอ่ยวันนี้รายการหลักภาษาวันนี้รายการหลักภาษาต้องขอลาไปก่อนเอ่ยโฮงเอ่ยก่อนเอ่ยภาษา ภาษาต้องขอลาไปก่อนเอ่ย